สัปดาห์นี้พบกับการแข่งกินของสามสาวบาริสต้า ที่จะมาดวลกันในเมนูระดับตำนาน ข้าวหน้าสตูลิ้นวัว
ก่อนหน้าที่คุณพ่อผมขายก๋วยเตี๋ยวนี่คือขายเมนูนี้มาก่อน
เนื้อแบบคือเนียนมาก
โอ้โหถึงเครื่องทุกอย่าง ใช่โอ้ยใกล้ละใกล้หมดกระป๋องแล้วนะเนี่ย
อันนี้ค่อยๆดู
น้ำซุปอะไรอะสักอย่าง
คุณผู้ชมนะครับสามารถกด Subscribe กด Like กด Share นะฮะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ ช่องทางต่างๆ และคลิปทุกคลิปของเราด้านล่างนี้เลยนะ
ฝากติดตามรายการ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับได้เวลาจะเฟ้นหานักกินกระเพาะเหล็กกันแล้วครับต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กฮะก่อนที่จะเริ่มแข่งกัน ผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะคนไทยทั่วประเทศเนี่ยเป็นแฟนรายการ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กของเรา
ใช่
นะครับอยากเข้ามาแข่งขันอะไรกันยังไงทำไงดีลูกพี่
อยากแข่งขันนะไม่ยากเลยครับผมแค่คุณเนี่ยเป็นใครก็ได้นะ อาชีพอะไรก็ได้นะครับที่รักในการกิน แล้วก็รู้สึกว่าเป็น the gang เป็นชาวนำ the gang นะ สมัครเข้ามาได้เลยนะครับผมที่แฟนเพจ Facebook The Eater
ย่านนี้เนี่ยถนนบรรทัดทองเนี่ยของกินเต็มเลยเพราะฉะนั้นยุทธภูมิของเราในสัปดาห์นี้เราพาคุณผู้ชมมาร้านที่มีชื่อว่ารสดีเด็ดบ้านคุณนพ
นี่
ลูกพี่เคยมาแล้วลูกพี่เคยเจอคุณนพไหมใช่ไหม
เคยมาแล้วคุณนพเคยเจอแล้ว
อุ้ยแล้ววันนี้ผมจะได้เจอคุณนพไหม
อยากเจอเจอได้ไปไหมไปนี่
ไปเลย
ยุทธภูมิของเราในวันนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่เป็นสายเนื้อโดยเฉพาะและชื่นชอบในการทานเนื้อแบบสุดๆ ต้องร้านนี้เลยรสดีเด็ดบ้านคุณนบนั่นเอง ก็เพราะว่าทางร้านจะเด่นในเรื่องเมนูอาหารที่มีเนื้อวัวเป็นเมนูหลัก และด้วยการคัดสรรวัตถุดิบเป็นอย่างดีทำให้รสชาติดีและเด็ดสมกับชื่อเลยล่ะครับ และที่สำคัญราคาไม่ได้แพงเลย ถ้าเทียบกับรสชาติอาหารและบรรยากาศร้าน ก็หรูหราแบบสุดๆ เรียกได้ว่าถูกอกถูกใจลูกค้ากันทุกเพศทุกวัยจริง ๆ เห็นว่าเมนูก็เยอะจนเลือกกันไม่ถูกด้วย ที่มาที่ไปของร้านจะเป็นมายังไงเนี่ย และเมนูไหนเป็นเมนูเด็ดของร้านเราไปคุยกับคุณนบกันเลยดีกว่าครับ
กลิ่นหอมๆแบบนี้ฮะคุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมเข้ามาภายในร้านรสดีเด็ดบ้านคุณนพเรียบร้อยแล้วและผู้ใหญ่ใจดีรอต้อนรับเราอยู่แล้วครับ
ครับผมสวัสดีครับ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 
ว่าจะได้เจอคุณนพไหม
ใช่ไง
อยากเจออะไรอยากถามอะไรถาม
ก็ได้ข้อมูลมาว่ารสดีเด็ดบ้านคุณนพเนี่ย
ครับ
หรือว่าแบรนด์นี้เนี่ยนะครับอยู่มาเรียกว่าเกินครึ่งศตวรรษ
ศตวรรษใช่ศตวรรษหนึ่งคือ10ครึ่งก็50 ปี
50 ปีครับผมครับรุ่นคุณพ่อครับ50 ปี
คุณพ่อ
เฮ้ยอะไรทำนะกินเอากินก่อนไหม
เราลองชิมต้องลองชิมนะ
อันนี้อะไรพี่นพ
โอ้นี่ครับเนื้อย่างจิ้มแจ่ว
โอ้โห
อันนี้เป็นเนื้อแองกัสของจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
อันนี้เป็นเนื้อแองกัส
ครับผมนี่อันนี้เมนูแบบช่วยชาติเมนูช่วยเกษตรกรเลยครับเนี่ย
ครับ
ก็จะนุ่มๆหอมๆ
เป็นไง
อร่อยมากนะ
โอ้ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
น้ำจิ้มแจ่วเขาก็รสเด็ด
แน่นอน
แต่มันมีเมนูแบบเริ่มตั้งแต่ตอนเป็นรสดีเด็ดอะพี่
โอ้โห
มีอะไรยังไงนะพี่
นี่ ดีกว่าดีสตู
ตรงนี้เลย
อันนี้
สมัยรสดีเด็ดเมื่อก่อนเนี่ยหลายๆท่านจะทราบว่ารสดีเด็ดเนี่ยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อใช่ไหมครับ แต่ก่อนหน้าที่คุณพ่อผมขายก๋วยเตี๋ยวนี่คือขายเมนูนี้มาก่อน
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอันนี้ก่อนที่จะมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ก่อนที่จะมีรสดีเด็ดครับใช่ครับเราจะมีสตูลิ้นก่อนมี
อ๋อเหรอ
นี่
ข้าวสตูก่อนที่จะขายก๋วยเตี๋ยวอีก
สตูลิ้นวัวนะครับเดี๋ยว
จะมีเอกลักษณ์ของ3เมนูของคุณพ่ออยู่
ฮะ
จริงๆอันหนึ่งที่คุณพ่อก่อนที่จะขายตัวนี้นะครับหลังจากข้าวหน้าไก่ข้าวสตูแกงกะหรี่นะครับสิ่งอันหนึ่งที่คุณพ่อตามมาคือสุกี้ยากิ
เอาเหรอ
มีสุกี้ด้วยนะ
ขายสุกี้ยากิ มีสุกี้ก่อนที่จะขายก๋วยเตี๋ยวรสดีเด็ด
ฮะ
ครับครับผมครับ
รสคือแบบเนื้อแบบคือเนียนมากนัวมาก
ใช้ลิ้นใช้เอ็นใช้น่องอะไรอย่างเงี้ยครับ มีเนื้อจะมีเอ็นอยู่นั้นตัวที่ทำให้ตัวซุปตัวซอสมันละมุนขึ้นเพราะว่า
ซอสละมุนจริง
ในตัวเอ็นมันมีคอลลาเจนไงครับแล้วคอลลาเจนมันเราต้มออกไปมันก็ละลายอยู่ในตัวสต๊อกออกมามันก็ทำให้ตัวสตูลิ้นมันหอมขึ้นเพราะคอลลาเจน
นะเดินทางกันต่อครับพี่นพครับตรงนี้คือเมนูอะไรครับพี่
โอ้โห
นี่ฮะ
นี่อันนี้เมนูของมันคือชื่อว่าจี้ชงกวนครับ จี้ชงกวนก๋วยเตี๋ยวหลอดเนื้อบ้านคุณนกครับเป็นแบบเมนูที่แบบโอ้โหใช้เวลาคิด15
แปะ ซีอิ๊วดำตะเกียที่
วันอันนี้นั่นนะ
ไป15 วันนั้นมันเกิดปิ๊งไอเดียอะไรขึ้นมาพี่นพ
คืออยากจะทำช่วงนั้นเนี่ยคือเราอยากจะทำอาหารที่มันช่วงนั้นก็คือล็อกดาวน์ใช่ไหมครับพอล็อกดาวน์ปุ๊บเนี่ยเมนูที่
ฮะ
delivery ที่ดีที่สุดเอาไปทานยังไงกลับไปกินที่ไหนก็อร่อยใส่ห่อก็อร่อยเหมือนผัดกะเพราใส่ห่อไปทานที่บ้านแกะออกมาก็อร่อยก็เลยอยากทำก๋วยเตี๋ยวตัวหนึ่งออกมาให้มันอร่อยก็คือเป็นที่มาของจี้ชงกวนเนี่ย
ครับ โอ้
ครับก็เลยเอาทุกอย่างรวมๆเข้าหากันครับมีก๋วยเตี๋ยวหลอดใส่กับมีเป๋าฮื้อด้วยอะไรเงี้ยครับผม
เสร็จแล้วอ่ะสอง
เหมือนตอนก่อนเริ่มเทปเห็นผมนั่งหลับ จริงๆไม่ได้หลับแต่ผมนั่งมือนั่งแบบ
ฮะ
เออจริงๆจริงๆ
องค์ลงกำลังนั่งคิด
เขานั่งคิดไม่ตอนที่เข้ามาเจ้าสองนั่งอยู่ตรงนู้น
ฮะ
พี่ถามว่าพี่นพทำอะไรพี่นพ เฮ้ยพี่เพิ่งคิดสูตรก๋วยเตี๋ยวใหม่ได้พีทแล้ว
เอามาอีกแล้ว
อร่อยน้ำซุปไม่ต้องใส่อะไรคือแบบเขาปิ้งมาแต่ที่เรายังไม่บอกว่าคืออะไร
ฮะ
อันนี้ต้องเป็นอันนี้คือเขาเป็นคนแบบรักในการทำอาหารรักในการคิดค้นตลอดเวลา
โอ้โหดี โอ้ทั้งหมดนี้เพื่อลูกค้าทั้งนั้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มาเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมก่อนหนึ่งครับ
เอาเลยสองเอาเลย
เอาเลยครับ
คือจริงๆแล้วบ้านพี่นพคืออร่อยเมนูนี้ต้องลองครับ
ครับ เมืองหรอครับจี้ชงกวนนี่
อร่อยอร่อย นะฮะ
อืม
มันคือความลงตัวที่ผมบอกไม่ถูกนะแต่อร่อยคือสรุปให้เลยบอกคุณผู้ชมว่าอร่อย อร่อยเลย
ลองเมนูต่อไปกันดีกว่า
เอาต่อไปอะไรดีอันนี้ดีกว่าไหมครับ
ได้ครับ
ได้ครับพี่นพ
อันนี้เป็นราเมงทรัฟเฟิลครับผมครับ
ครับผม
ก็คือเป็น
เฮ้ยราเมงทัฟเฟิลนะ
ใช่เพราะนั้น
ลองเลยนะแล้วคนได้เลยนะ
ลูกพี่
ได้เลยครับ
ลองนะ
ลูกพี่ลุยเลย
เพราะนั้นทุกคำเวลาทานเนี่ยมันจะ
เดี๋ยวผมลองให้ ดูฮะ
มีความหอมของทรัฟเฟิลไปหมด
ดูดิ
ครับ
ทุกเมนูที่เราคุยกับพี่นพอยู่ตอนนี้นะคุณผู้ชมผมต้องบอกเลยว่า พี่โนมีความตั้งใจในการที่ไม่ว่าจะเป็นคิดเมนูอะไรต่างๆเรียกว่า
เขาเรียกว่าคัดสรรอย่างดี
ทุกเม็ดเอางี้ดีกว่าพี่เอาภาษาเข้าใจง่ายๆคือทุกเม็ดจริงๆอันนี้
ใช่ครับ
ลองนะฮะลองนะ
ใช่ไหมฮะ
นี่เดี๋ยวรอถ้ามาครั้งหน้ามาเจอเมนูตัวใหม่นะครับที่นั่งหลับตาเงียบๆอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวจะออกมาเดี๋ยวรออันนั้นจะเป็นน่าจะต้องบัญญัติคำว่าก๋วยเตี๋ยวใหม่เอาขึ้นมาสักหนึ่งเมนู
โอ้โห ครับ โอ้โห
เฮ้ย
ดูดิ
คือครับมันมีความคือมันจะมีความเผ็ดไปปลายๆนะแต่ความหอมทรัฟเฟิลเนี่ยคือมันแทรกเข้าไปอยู่ในทุกๆอนูเลย
ใส่ไม่ได้ทุกอนูเลยครับอันนี้
สองเป็นคนชอบกินทรัฟเฟิลป่ะ
ชอบพี่
ลอง
เนี่ยเขาจะยกขึ้นมาเนี่ย คือง่ายๆครับเมนูนี้เนี่ยเวลานั่งทานปุ๊บเนี่ยห่างไปสัก5 เมตรเนี่ยแค่คนขึ้นมาโต๊ะข้างๆได้กลิ่นทัฟเฟิลแล้ว
จริง ใช่
เนี่ยแค่เกลี่ยขึ้นมาเนี่ยหอมทัฟเฟิลไปหมดเลย
ผมจะบอกเลยว่าโอ้โหมันกลิ่นมันอบอวลจนอบตะลุแบบ
คือ
ตาสองไม่มองอันอื่นเลยครับ
โอ
คือผมอะ
ทำไม
้ย
บอกพี่พีบอกพี่นพบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าผมชอบทานแกงเขียวหวาน
โอ้ยอดถูกทางเลยครับ
เป็นชีวิตจิตใจ
แกงเขียวหวานเนี่ยนะครับครับผมครับลองเป็นหนึ่งในเมนูที่ผมไม่เคยยอมใครเลยไม่ยอมแพ้จริงไม่เคยเห็นใครทำแกงเขียวหวานอร่อยกับผมสักที
เอ้ย นี่
อันนี้เป็นหนึ่งเมนูที่ไม่ยอมแพ้จริงนะ
โอเค
แป๊บนึงนะ
แกงเขียวหวานพริกขี้หนูเนื้อแองกัสครับ
ครับโอ้โห
อันนี้คือเราทำแบบไทยโบราณแล้วก็ทำให้มันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเรา
นี่ลองกินไอ้นี่ดูไหม
ทีนี้
นี่
อันนี้คือปกติเราใช้โรตีใช่ไหมครับแต่นี้เราใช้เป็นตอร์ติญญา
ครับ ฮะ
ใช้แป้งตอร์ติญญาแบบเม็กซิกันครับผมแล้วก็ทานกับอาจาร์ที่เป็นเชลาปิโน่
เหรอ โอ้มีอาจารย์ด้วย
ลองดูครับอันนี้จริงๆจริงๆเนี่ยครับไอพริกขี้หนูเนี่ยเอาพริกขี้หนูลูกโดดใส่ได้เลยนะครับ
โอ้ได้พี่
ครับ
นี่ต้องกิน
เพราะในตัวกะทิเนี่ยมันจะมีลืมอีกแล้วชื่ออะไรสารตัวนี้มันจะช่วยให้ทำให้พริกมันไม่เผ็ดครับ
เฮ้ยคือมันเข้มข้นมันหอมมันแบบ ทุกรสมันมา
โอ้โหเครื่องทุกอย่างครับ
ครับ
มาเมนูนี้บ้างครับผม
ผม
เมนูสุดท้ายอันนี้เป็นราเมงข้าวซอยเนื้อแองกัสไข่อองเซ็น
โอ้ โหลองครับ
อันนี้เนี่ยคือเทคนิคในการทำของมันคือเราใช้เครื่องแกงที่เป็นกะหรี่ไทย
โอ้โหกะหรี่ไทยด้วย
ครับเป็น กะหรี่ไทย
ถนัดเลย
บวกกับผงกะหรี่ของนอกครับ
มันเข้ากันยังไงพี่นพ
ครับก็คือความเป็นไทยครับมันก็จะมีเป็นพวกแบบเครื่องเทศที่เป็นของไทยอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าตัวผงกะหรี่จริงๆเนี่ยที่มันมาเนี่ยบนโลกเราเนี่ยคือก่อนอินเดียครับเป็นประเทศแรก
อินเดีย
ที่มีอินเดีย
ต้องให้เขาเลยนะ
ใช่แล้วอินเดียเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เครื่องเทศมันก็เริ่มไปดังที่อังกฤษ
ครับ
อังกฤษก็จะเป็นเครื่องที่พวกเครื่องแกงกะหรี่ที่อังกฤษก็จะดีเพราะนั้นก็เราเลือกใช้เครื่องเป็นผงกะหรี่ของที่อังกฤษ ครับมาผสมเครื่องแกงไทย
โอ้โห
ครับ
สองเห็นแบบนี้ร้านพี่นพเด็ดๆแบบนี้ถามพี่นพหน่อยพี่นพ
ครับ ได้เลย
ครับ
ร้านพี่นพเคยมีแบบจัดแข่งกินไหม แข่งกินเอาแข่งกิน
ไม่เคยเลยถ้าเป็นว่าแข่งกินแต่นั้นมาแบบกินแบบเป็นเรื่องเวลา
แข่งกินแบบแข่งกิน challenge มีนิดๆหน่อยๆอย่างผม
มีครับผมครับผมครับผม
มาพี่เขาจะทำชามยักษ์ๆให้เรากินอันนี้เป็น challenge ที่พี่นพจัดให้พีท
ครับผมครับผม
แต่ว่าเอาแบบคนมานั่งแข่งกันนะ
ยังไม่เคยมีเลยนะครับ
อย่างว่าพี่
ยังไม่เคยเลยครับผมครับ
สักหน่อยสอง
The Eater ของเราจัดให้ที่แรกคุณผู้ชมแน่นอน
โอ้โหครั้งแรกเลยนะครับไม่เคยเลยเดี๋ยวไม่เคย
ให้พี่นพเลือกไหม
ดีเลย
สักหนึ่งเมนูครับพี่นพถ้าผมอยากให้พี่นพเลือกแบบเมนูที่จะให้พี่นพมาแบบให้เราแข่งขันอ่ะ
รสดีเด็ดเนี่ยเราต้องให้เกียรติคุณพ่อก่อนตอนนั้นคุณพ่อคุณพ่อของคุณเล็กใช่ไหมครับคุณเล็กพัฒนาดากรเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเมนูต้นตำรับคุณพ่อที่เป็นแบบที่เป็นตำนานเองถ้าเป็นผมเลือกสตู
โอเค
ก็ถือว่า
แบบระดับตำนาน
อันนี้คือแบบระดับตำนานของรสอุ้ยบุรุษขนลุก ระดับตำนานของรสดีเด็ดเลยนะครับเนี่ย
อันนี้เป็นตำนาน
นี่ตำนานรสดีเด็ดเลยผมคิดว่าน่าจะเป็นเมนูที่เหมาะสม
โอ้โห เรียกว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านไม่ทราบอย่างที่บอกไปว่านี่คือตำนานนะครับ
แล้วมากกว่า 50 ปีแล้วตอนนี้
ใช่
เป็นเมนูนี้
เอาละครับผู้แข่งขันนั้นจะได้กินนะครับผมอาหารที่เรียกว่าเป็นตำนานเลยทีเดียวครับกับข้าวสตูลิ้นวัวฮะประจำยุทธภูมิรสดีเด็ดบ้านคุณนพครับ
มาดูกันครับ
วันนี้ทางรายการครับมีผลิตภัณฑ์ปีโป้กัมมี่จากยูโรมามอบให้กับทางร้านด้วยนะครับมอบให้พี่นพ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และเราไม่ได้มาแข่งขันกันง่ายๆแล้วเรามีโจทย์เซอร์ไพรส์มันๆอีกเยอะเลยฮะแล้วผู้เข้าแข่งขันจะคือใครนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ได้เมนูการแข่งขันสำหรับยุทธภูมิรสดีเด็ดบ้านคุณนบกันมาเรียบร้อยแล้วล่ะครับโดยเมนูที่คุณนบเลือกมาให้นั่นก็คือข้าวหน้าสตูลิ้นวัวซึ่งต้องบอกเลยว่าเมนูเนี่ยเป็นเมนูระดับตำนานเลยครับและวันนี้นักแข่งของเรายังกระซิบมาอีกว่าขอพักการจับด้ามชงกาแฟเปลี่ยนมาเป็นจับช้อนเพื่อแข่งกินดีกว่าก็นั่นแหละครับนักแข่งของเราในวันนี้มาในธีมอาชีพบาริสต้านั่นเองจะกินเก่งเหมือนชงกาแฟหรือเปล่าเนี่ยและเขาจะเป็นใครกันบ้างรอชมกันช่วงหน้าครับ
ปกติวันหนึ่งเราทำสักกี่แก้ว
เป็นร้อยเป็นร้อยเหมือนกัน
ลูกค้าเยอะไหม
ส่วนใหญ่ลูกค้าไม่ค่อยมากินกาแฟค่ะ
แล้วทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรต่อคิวกันนานมากเลย
อะไรอ่ะ